เปิดไฟเพราะว่าเป็นเกย์
เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นรูปอะไร
เป็นเกย์แล้วเปิดไฟ
เอาลำเอียงน่าดู
เฟี้ยงลงไปตรงกลาง
เปี้ยงลงมา
เรียกเลยคะ
เปี้ยงลงมา
กลางครับ
เออ
โอเค
ครับ
เหมือนเล่นไอ้นั่นอะดินน้ำมันแล้วก็แปะแปะลงไป
พี่ไม่เคยเล่นนะเกดพี่ไม่เคยเล่น
เอาเลย
เฮ้ยไหนดินวะ
อันไหนดินไหนมือเนี่ย
แซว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 เร็ว
แซวเลย
เกดตรงไหนมือตรงไหนดินเกด
เป็นไงบ้างเกด
โอ้โห
เราจะมองเห็นแค่เล็บสีชมพูนะครับ
ไม่แล้วมันลอกหมดแล้วจ้ะ
อ๋อ
เป็นไงบ้างน้องเกด
สนุกค่ะ
เล็บสีชมพูนั่นพี่เป็นคนซื้อให้ด้วยนะน่ะ
ไม่ใช่พี่ซื้อให้ค่ะไม่ใช่
พี่ซื้อให้ พี่ซื้อให้
ใช่พี่เหรอ
เออ
อ้าว <laughs> นี่เราต้องประณีต
มันทำยากเพราะมีเล็บเนี่ย
แล้วก็เอานิ้วเจาะลงไป
อืม
ทำยากค่ะ
เล็บยาว
ใช่ค่ะ
ให้มันเหลือประมาณสัก10%นะครับไม่ต้องให้มันมาก
อ่ะน้องไปขับมั่นใจตัวเก่งแค่ไหน
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
ถ้า
พอ
เสร็จแล้ว
อยู่ตอนนี้จะได้
มั่นใจเต็มร้อยคร
พี่เกดบอกเลยเสร็จ
เปรียบถ้าอยู่ตอนัเนี้ย
บ
แล้วแค่นี้แหละพี่เกด
สำหรับ
เออพอพอแล้วสวยแล้ว
ที่น้องเกด
พี่เกดเอาแค่นี้พอ
เออสวย
อยู่ ตอนนี้กำลังดี
เอาแค่นี้ค่ะพี่
เดี๋ยวพอพี่เขาทำให้สวยเราแตะนิดเดียวเราหยุดเลย สวยเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูจะหยุดแล้วค่ะ
เอาตรงนี้กับพี่เกดเลย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จยัง
แล้วก็ไงต่อดีคะ
เสร็จเลย
แล้วแต่ครับแล้วแต่
แล้วแต่
เสร็จเลยพี่เกดเลยเสร็จเลยเสร็จเลย
เลย
ไม่ก็ทำนี่ไงเตี้ยๆอย่างนี้ไง
เราอยากได้เป็นรูปทรงไหนก็
เนี่ยให้ทางไว้ให้ทำแบบนี้
อยู่ที่จินตนาการของเรา
ถามกันไหมเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นอะไร
เออดีที่จินตนาการดี
แต่เมื่อกี้แกจินตนาการมาเยอะมากเลยนะทำมาได้ครึ่งหนึ่งของจินตนาการ
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้เกต
ทำเป็นเอวคอดๆอะไรนั่นก็บี้บี้มันเข้าไปเดี๋ยวเราขึ้นเองเนี่ย
หรือว่าอยากจะให้ปากมันเล็กเราก็บีบแค่นี้ครับ
มันดูง่ายค่ะ
แต่ง่ายเหรอ
อยากจะให้ปากมันบานเราก็ดันออกมา
แต่ยากนะ
ไม่คือมันยากตรงที่มันไม่พอเรากดไปกดมามันจะไม่อยู่ศูนย์กลาง
อ๋อ
มันจะยุบไปเลยฮะ
โอเคค่ะ
ยัง ยัง
แกบอกกล้องได้เสร็จแล้ว
ไอ้หน้ามันไม่เกเลย
แกแบบตะโกนเสร็จแล้วพอพอหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ย
นี่นี่อ๋ออ๋อมีลายมีลาย
ไม่ค่ะเมื่อกี้เห็นพี่เขาทำอะไรทำตามค่ะ
ไอ้ทำลายด้วยทำลาย
ทำลายเหรอโอเคมา
ไอ้ทำลาย
โอเคไหมได้ไหม
ดูดินี่คือถ้วยอะไรครับพี่เกด
โอเคพอแล้วล่ะ
พี่เกดมันคือถ้วยอะไรครับ
โอเคพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เบรกเบรก
พอ
เบรกเบรกเบรกเอียด
ว่ามันหมุนด้วยอะไร
เป็นมอเตอร์
ดำแดงหรือเปล่า
นี่
หยิบขึ้นมา
ออกแนวคิดด้วย
หยิบขึ้นมาแล้ว present
โชว์ก่อนนะ โชว์กล้องก่อน อ่ะหนึ่งสองสามโชว์ยิ้ม
นี่ค่ะ
นี่คืออะไรครับ
present
กล่องใส่ปากกา
ใช่ รู้ทัน
present ของเราคือยังไง
นี่คือกล่องใส่ปากกาหรือไม้บรรทัดหรือว่าหวีหรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นแท่งๆแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ